สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ผมไปสู่ขวัญบางที่เนี่ยพ่อแม่ไม่มีเลยเป็นหน้ากำพร้า ก็ต้องเอาป้าน้าอาหรือใครก็ได้มาเป็นนั่งเข้าพิธีเพื่อขอขมาส่งไปถึงดวงวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่
บรรยากาศครับ ยามมื้อเช้า งานอุปสมบท
ให้เราทราบเหลือว่างอยู่เก้าอี้หนึ่งนะครับ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อสงกรานต์นามวงษาครับ มื้อแลงมี
ใครมาแทนก็ได้ครับผมคุณพ่อสมหวังเนาะ
มี สามวง
ครับ
ในเวทีเดียวครับ
มา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็เพชรลำเพลินครับ
คุณย่าครับผมคุณ ย่าครับเรียนเชิญค่อยๆเดินนะครับ
ยามมื้อเช้าก็มีงาน
เพิ่งเดินทางมาจากขอนแก่นด้วย
บวชครับ
เวียนหัวด้วยคุณย่าทองสาย สีดอนจากคุณย่าทองสายคุณย่าจ๋านั่งนะครับ ทองสามา ขอโพยหน่อย พิธีกรผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหนเอ่ย
สวัสดีครับ
ชื่อของนาคทั้งห้า นะครับโอเคเอามาหลังนะโอเคเนาะ อ่ะต่อไปนี้นะครับกับผมรับหน้าที่เป็นพราหมณ์ เป็นเจ้าพิธีในงานสู่ขวัญนาค เราจะกราบประธานาธิบดีเราก็กราบแค่ครั้งเดียว เราจะกราบนายกรัฐมนตรีกราบครูบาอาจารย์ก็กราบครั้งเดียวแต่ทีนี้เราจะกราบคุณพ่อคุณแม่ผู้ให้บังเกิดเลือดเนื้อเป็นก้อนมาเป็นรูปวิญญาณให้กับเรามาเป็นตัวเป็นตนให้กับเราเราต้องกราบคุณพ่อคุณแม่สามครั้งนะแบบนี้ นาคทั้งสองทั้งห้านะครับผม
นอนอยู่เลยออกไปหน่อยหนึงนี่ล่ะ
กราบคุณพ่อคุณแม่พร้อมกันสามครั้งเลยนะครับ
โอ้ยกลับบ่ไหว
กราบสามครั้งแล้วนะครับ ประนมมือว่าตามดังๆนะครับ
ครับบรรยากาศ
มาตาปิตเรปมาเทนะทวานัตเย นัตกัง สัพพังอปราทัง ธรรมทะเมพันเต มาตาปิตเรปมาเทนะ ทวานัตเย นัตกัง สัพพังอปราทัง ขมะทะเมพันเต
สวัสดีครับ
มาตาปิตเรปมาเทนะ ทวานัตเย นัตกัง สัพพังอปราทัง ขมัทะเมพันเต ปิตาปิตเรปมาเทนะ ทวานัตเย นัตกัง สัพพังอปราทัง ขมัทะเมพันเต ปิตาปิตเรปมาเทนะ ทวานัตเย นัตกัง สัพพังอปราทังขมัทะเมพันเต ปิตาปิตเร ปมาเทนะ ทวานัตเย นัตกัง สัพพัง อปราทัง กมัทเมภันเต
ช่วงบ่าย
ข้าแต่บิดามารดา
ช่วงบ่ายมีรถแห่ครับ รถแห่ 20คัน
ของข้าพเจ้า มาตา
ตอนนี้กำลังพิ
ขมามิ ภันเต
ธีอุปสมบท
ข้าแต่มารดาของข้าพเจ้า ปิตา ไมหัง ขมามิภันเต กรรมใดที่ก่อไว้ ไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ทั้งใจก็ดี
สวัสดีครับ
วาจาก็ดี ทั้งกายก็ดี นับจากนี้ไป ข้าพเจ้า ขอกราบลา คุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย
สวัสดีครับ
เข้าอุปสมบท เข้าบรรพชา เข้าอุปสมบท เป็นสามเณร เป็นพระภิกษุ ถือศีล10 227 ตามธรรมเนียม พุทธศาสนา ต่อไป ขอให้กรรมนั้นๆ จงอนุโลม จากคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ณ บัดนี้ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุเอาขันไปประเคนให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ปู่ย่าตายายคุณแม่จ๋ารับขันจากลูกแล้วก็เสี้ยวสองลูกนะครับผมนะฮะก่อนที่จะเข้า โบสถ์ในวันนี้นะครับผมนะฮะ เอาอะไรดีก็สอนลูกว่าจะให้ลูกบวช1 พรรษาเลยไหมหรือว่าจะบวช บวชตลอดชีวิตหรือยังไงก็แล้วแต่นะสอนไป
เขาจะมาจะเฮียนพุ่น
เออ สมมติพ่อซื้อแต่จะซื้อจะสั่ง เออ แม่พ่อเนาะบวช3 เดือน คำว่าบวชนั้นจะบวช กี่วันก็ได้บวช1 นาทีก็ได้กุศลเหลือขนาดประการนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผมนะครับขยับเข้ามาลูกขยับเข้ามาขยับเข้ามาหาคุณพ่อคุณแม่นะฮะ ว่าคนในโลกนี้200 กว่าประเทศทั่วโลกเรามีแม่คนเดียว เรามีพ่อคนเดียวก้มลงให้ตักพ่อแม่นะฮะ นะครับอันพระคุณแม่นับขนาดเกินกว่า ยากหาไหน พระสุธ ที่กว้างไกล ยังไม่เท่าแม่นี้ รวมแผ่นฟ้า มหานาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสนทรมาน เมื่อลูกเกิดมา แม่แสนยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวทีไรแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี พระคุณแม่นั้นอนันต์เหลือที่ ผู้ใดจะมีเสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมาจนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกาย หาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทน คุณท่านก่อนบั้นปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มไทร ใบแก่แผ่เนื้อเสียน ไว้ผ่านทัน สักวันคงเปลี่ยน คอยหมั่นเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชรา แม่คงจะแงอยากแลเห็นหน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำหรือดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่งอยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี
เอาตัวใด ตัวนี้บ่
อย่าคิดทิ้งแม่เมื่อแก่ชรา
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
เรามาช่วยชุบชีวี เลือดในอกนั้น
สวัสดีครับ
จนล้นปรี